สั้น เอฟ ซี เรื่องหาเงินหนึ่งล้านเพื่อไปซื้อชุดปาร์ตี้ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไง ชมกันเลยค่ะ นี่แก ว่าไงหรอเพื่อนรัก เออ ฉันอยากได้ชุดปาร์ตี้ว่ะ ทำไงดีอะ เออ แกก็ไปหาซื้อสิ เออเออโอเค โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมานะ โอเคจ้า search หาด่วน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  เอ้ย อยู่ไหนเนี่ย search หาด่วนด่วนเลยโห ดูชุดนี้สิ มาเลื่อนดูชุดนี้ ราคาแค่สองพันห้าร้อยเอง เดี๋ยวอ่านเม้นหน่อย ซูม ชุดสวยมากค่ะ ให้ห้าดาว โอ้โห จริงเหรอ โห ชุดสวยแต่อยู่ได้แค่หก ห้าหกเดือนเอง ให้แค่สามดาว อุ๊ย จริงเหรอ ฉันไม่เชื่อ พอซื้อมาไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้ สวยจริง อิงออนให้ห้าดาว อ้อหอ เราคิดว่านะ มันสวยจริงแหละ เฮ้ย กดซื้อเลยละกัน กดเลยละกัน ชึบ โอเค เสร็จละ ไม่ทราบว่าของมันจะมาตรงไหน วันไหนนั่นเนี่ย นี่แกฉันสั่งของแล้ว เป็นยังไงบ้างล่ะ ก็มาดูสิ สองพันห้าร้อยบาท ถ้างั้นเดี๋ยวฉันรอเสื้อมาละกัน เอ๊ะ มันต้องสองพันเลยนะเก ไม่เป็นไรหรอก แต่เราไม่มีเงินเลยนะ นั่นเซ ถ้างั้นฉันมา แกจะใส่ชุดแม่บ้านทำไม ช่างมันเถอะ ฉันจะไปทำงาน เธอนั้นก็มาที่ปราสาทแห่งหนึ่ง โอ้ ปราสาทใหญ่ดี สงสัยจะได้เงินเยอะแน่ๆ ถ้างั้น ลองดีกว่า เราเงินเดือนนี้จะได้เงินเดือนเท่าไหร่นั้นเนี่ย โห ใหญ่แฮะ อ้าว พระราชนี พระราชินีกับพระราชาไม่อยู่หรอ หรือว่าจะไปทำงานนี่แหละ เปิดประตูหน่อยค่ะเจ้าหญิง เปิดประตูหน่อย มีใครมาเนี่ย เฮ้ยว่าไงคะ ว่าไงคะ มีคนมา มีใครมาเนี่ย สวัสดีค่ะ คนเจ้าหญิง เอ๊ะ เธอคือใครเหรอ ฉันไม่รู้จัก ฉัน ไม่ทราบว่าเจ้าหญิงรับสมัครแม่บ้านอย่างฉันเพิ่มไหมคะ อ๋อ พอดี แม่บ้านฉันน่ะมีแค่สองสามคน รวมเธอเป็นอีกหนึ่งคนแปลว่าสามคนแล้วนะ โอเครับรับรับ ขอบคุณนะคะ ไม่ทราบว่าเงินเดือนกี่บาทเหรอคะ อ๋อ ประมาณสามหมื่น โอ้โห เยอะจัดเลย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันให้เธอทำทำงานตั้งแต่วันนี้เลยนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เธอไปล้างจานก่อนอันดับแรก ค่ะ อ้าวหวัดดี เฮ้ย เธอคือใครเหรอ เป็นแม่บ้านเหมือนกันเลยใช่ไหม แต่เธอต้องใส่ชุดนี้นะ จำไว้นะ อ๋อ โอเค โอเค ขอโทษที่ฉันใส่ชุดมาผิดนะ ไม่เป็นไร เธอเป็น เธอคือคนทำงานวันแรก โอเค โอเค ล้างจานด้วย โอเคจ้ะ โอ้ เข้ามาในห้องแล้ว วิมีเทป สวัสดีค่ะคุณเทป อ้าว เธอคือใคร เป็นคนที่ย้ายมาใหม่เหรอ ใช่ค่ะ อืม ล้างจานเลยละกัน ล้างจานดีกว่า ว้าย ฉันไม่เคยทำงานอะไรแบบนี้เลยนะ ครั้งแรกเลย หลังจากที่เธอนั้นล้างเสร็จ ล้างเสร็จละ เข้าไปหาเจ้าหญิงดีกว่า เฮ้ย กว่าจะออกจากห้องนี้ ไป ไปหาเจ้าหญิง เจ้าหญิงคะ อ้าว เธอทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ถ้างั้นเธอก็ไปรดน้ำต้นไม้นะ โอเคค่ะ ต้นไม้ของบ้านเจ้าหญิงมีแค่นี้เหรอเนี่ย เฮ้ย รดไปเถอะ ฮ่า รดน้ำไปเลยจ้า เฮ้ย อะไรน่ะ ทำไมต้นไม้มันเป็นสีทอง ไปถามเจ้านายดีกว่า รีบไปดีกว่า เจ้านายค่ะ เจ้านาย มีอะไรเหรอ เออ หนูไปรดน้ำต้นไม้ แล้ว หนูรดเสร็จ ทำไมต้นไม้เป็นสีทองจ๊ะคะ มันนี่มาเดี๋ยวฉันพาไปดู โอเคค่ะ มานี่มาเดี๋ยวฉันพาไปดูนะ ถ้าถ้าเธอไม่เข้าใจ เธอก็ไปถาม แม่บ้านคนเก่าก็ได้ ค่ะ มานี่มาเดี๋ยวฉันพาไปดูนะ ค่ะ ทำไมถึงต้นไม้เป็นสีทองเหรอ ใช่ค่ะ หนูไม่รู้นะว่าทำไมต้นไม้เป็นสีทอง เจ้านายจะทำอะไรหนูก็ทำได้เลยนะคะ จะไล่ออกอะไรก็ทำไปเลยค่ะ อ๋อ สีทองนั้นน่ะนะ พอดีแม่บ้านคนเก่าเขาก็ตกใจเหมือนกัน แล้วฉันก็อธิบายให้เขาว่า ต้นไม้เนี่ยมันคือต้นไม้วิเศษ ก็ แล้วไงต่อคะ แล้วเขาอ่ะ สามารถเจริญเติบโตไปถึง ภูเขาตรงนั้นได้เลยนะ โอ้จริงเหรอคะ แล้วถ้าหนู แล้วถ้าเธออยากกินอะไร เธอก็บอก อธิษฐาน ว่าอยากกินอะไร อย่างเช่นแอปเปิลผลไม้แบบนี้ เขาก็จะเสกให้เรา โอ้จริงเหรอคะ จริงสิ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เธอเข้าใจฉันหรือยัง เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเธอไปทำกับข้าวให้ฉันด้วยนะ ค่ะ เดี๋ยวฉันไปทำอาหารให้นะคะ โอเค เฮ้ยเหนื่อยจังเลย วันนี้ทำอะไรให้เจ้านายกินดีนะ กี้ฉันเพิ่งไปเปลี่ยนชุดมาแหละ เฮ้ย เอาเมนูนี้ละกัน เอาเป็นไก่งวงละกัน เดี๋ยวฉันไปราดซอสให้มันดูน่ากินขึ้นดีกว่า ทำหลายๆอันเลยเจ้านายจะได้อิ่มๆ สี่อันไปเลยจ้า มาแล้วค่ะเจ้านาย อร่อยไหมคะเจ้านายโหอร่อยมากเลยนะเนี่ยเธอวันนี้ฉันให้เธอไปเลยสามหมื่นโหขอบคุณนะคะ ฉันจะไปเอาเสื้อเสื้อตัวนั้น อร่อยจังเลย ขอบคุณมากนะ เธอไปเรียนมาสเตอร์เชฟไปเลย ไม่ต้องมาทำงานที่ปราสาทของฉัน ไม่ได้ไม่เอาค่ะ ฉันหยอกเล่นนะ ทำอาหารเก่งขนาดนี้ ใครจะไปไล่ออก ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่เจ้านายจะกินหมด อยากได้เสื้อตัวนั้นจะแย่อยู่แล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวฉันให้เงินเธอเลยละกัน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฉันกินให้หมดก่อนละกัน ค่ะ ฉันกินหมดแล้วล่ะโหเร็วจังเลยค่ะ เอาจานไปเก็บเดี๋ยวฉันให้เงิน ขอบคุณนะคะ เอาจานไปเก็บก่อนละกัน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วเหรอ ใช่ค่ะ อ่ะเอาไปเงินทั้งหมดนี้ก็ห้าหมื่นละ หู ขอบคุณค่ะ เธอกลับบ้านได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานต่อนะ ไม่เอาแล้วค่ะ หนูขอลาออก เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย กลับมาก่อน เฮ้ย กลับมาก่อน มาคุยอะไรกันก่อน เอาเงินฉันคืนมา เดี๋ยวนะ เธอจะลาออกก็ไม่ได้นะ ไม่ค่ะหนูจะลาออก เฮ้ย ขี้เกียจตามแล้ว ไปเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวไปอวดเพื่อนหน่อยละกัน เพื่อนอยู่ในห้อง นี่เพื่อนว่าไง ฉันได้เงินมา แล้วเธอใส่ชุดนี้ทำไมล่ะ แล้วเธอทำไมถึงเหงื่อออก เออก็ฉันไปทำงานมาไง โห ได้ตั้งห้าหมื่นเลยเหรอ แบ่งฉันบ้างนะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวฉันขอซื้อเสื้อก่อนละกัน เดี๋ยวค้นหาร้านนั้นก่อน เฮ้ย กดซื้อเลยละกันนะ เออ ซื้อแล้วนี่นะตอนนั้นเราจำได้ ถ้างั้นรอมันมาละกัน ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนทรงผมก่อน ฉันขอไปทำทรงผมก่อนนะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันกลับแล้วนะ โอเค โอเค ไปเลย โอเค บ๊ายบายนะ โอเค โอเค บาย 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 บายจ้า ไปทำผมดีกว่า ที่เห็นว่าฉันผมยาวขนาดเนี้ย ฉันไปต่อผมตั้งห้าชั่วโมง แล้วตอนนี้ฉันกลับมาถึงบ้าน โอ้โห ตีสองแล้ว โอ้ย ง่วงชะมัด ง่วงมาก นอนดีกว่า ง่วงที่สุดเลย โอ้ย นอนดีกว่า หนึ่งวันผ่านไป ตื่นนอนละ ฉันน่ะ เปลี่ยนเสื้อเลยละกัน ขี้เกียจอาบน้ำ เมื่อไหร่ ฉันจะได้ชุดสักทีเนี่ย นานชะมัดเลย โอ้ย ของ ของของลูกค้าหล่นจากรถ ฉันต้องไปหยิบมา แปลว่าฉันต้องขับเบาๆใช่ไหม โอเค ห้ามขับแรงใช่ไหม ได้เลย โอ้ย ลูกค้ารอแล้วนะ มารับพัสดุค่ะ นั่นไง มาละ เฮ้ย ไป ไปรับพัสดุกัน เออ ไม่ทราบว่าคือของอะไรครับ ฉันขอดูเองแล้วกัน เอากล่องนี้กล่องใหญ่แฮะ หนึ่งนาทีผ่านไป โอ้ สวยมาก ดูสิ เฮ้ย ขอบคุณนะคะ เอาเงินมาครับอ่ะค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ บายครับ บายค่ะ